มีกลิ่นพลาสติกเหม็นไหม้ทั้งกลางวันกลางคืนนะฮะ แถมปอดเป็นมะเร็ง วันนี้จะมารีวิวนะฮะ โครงการบ้านนี้น่าอยู่ หลังโครงการผมนะครับ มีโรงงานพลาสติกเกิดขึ้นนะครับ ไม่รู้มาได้ไง ผมซื้อบ้านงามเจริญ 15 นี้ตั้งแต่ปี 2560 อยู่มาตอนนี้ยัง 5 ปีนะฮะ พอเมื่อปลายปี 64 ผมได้กลิ่นพลาสติกนะครับ ก็เลยแนะนำเทศบาลนะฮะ ให้มาดูให้หน่อยว่าโรงงานนี้เปิดได้ไงกลิ่นพลาสติกนี่ ผู้คนในหมู่บ้านได้ดูสูดดมกันนะฮะ ก็มาดูนะครับ แจ้งไปวันที่ 8 เทศบาลก็เร็วนะครับ มาดูได้ 2 วันโรงงานก็ปิดไป ทุกคนในหมู่บ้านก็ดีใจนะครับ พอหายไป 2 วันโรงงานก็เปิดอีกฮะ น่าจะมีพลังภายในสามารถฟื้นคืนตัวเองได้ ทางผมก็ยังไม่ยอมแพ้นะฮะ ก็โทรเข้าไปเลข 14 ตัวฮะ สำนักนายกรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 12 ธันวานะฮะ ปี 64 เจ้าหน้าที่ก็รับเรื่องไว้อย่างดีนะครับ โอ้โห มั่นใจว่ารัฐบาลน่าจะช่วยได้ พอหายไปวันที่ 19 เราโทรเข้าไปอีก เขาก็บอกว่าแจ้งเรื่องไปยังจังหวัดชลบุรีแล้วครับ โยนให้ชลบุรีบอกว่าชลบุรีจะมาตรวจให้ วันที่ 21 ผมโทรไปอีกครับ ธันวาปี 64 ก็ยังเงียบครับ บอกว่าช้าที่ชลบุรีอีก ไม่รู้จะแนะนำทางไหนแล้วครับ ก็เลยต้องมารีวิวครับผม โครงการนี้ฮะ 15 นะครับ เต็มแล้ว ตอนนี้มีโครงการที่ 19 และ 20 กำลังจะขึ้นนี่ครับผม กำลังถ่ายให้ท่านผู้ชมนะฮะ เผื่อสนใจที่น่าอยู่นะครับ มีกลิ่นพลาสติกเหม็นไหม้ทั้งกลางวันกลางคืนนะฮะ แถมปอดเป็นมะเร็ง มลพิษทางเสียงก็ฟังนะฮะ ลองฟังดูว่าท่านจะได้ยินไหม นี่นะครับ พอจะได้ยินไหมฮะ ฟังไปก็ปวดหัวจะเป็นโรคประสาทนะฮะ ปอดก็จะเป็นมะเร็ง ถ้าใครสนใจนะฮะ ปอดแข็งแรงไม่ต้องกลัวครับโควิด ที่นี่มาสู้กับโรงงานพลาสติกนะครับ